แหมเป็นผลสืบเนื่องจากยาเสพติดหรือเปล่าแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทางภาคอีสาน เพราะตามรายงานบอกว่าผู้ก่อเหตุคนหนึ่งนะครับมีประวัติเนี่ย คือต้องโทษลักขโมยมาด้วยแล้วก็ติดยาเสพติด ทำทีเนี่ยฮะแฝงตัวไปเป็นลูกค้าเพื่อที่จะไปซื้อทองคำที่ร้านทองแห่งหนึ่ง
อีกแล้ว
อีกแล้วที่จังหวัดนครพนม ก็เลือกอยู่ฮะทางเจ้าของเองเขาก็เอาทองคำมาให้ครับ5เส้นเส้นละ1บาทนะน้ำหนักทองนะ จับไปจับมาฮะเห็นว่า ตัวแม่ค้าขายทองเผลอ นี่เลย จับทองคำฮะจริงนะฮะวิ่งหนีไปแต่ทีนี้เจ้าของร้านอีกคนนึงครับเห็นท่าไม่ดีแล้วตะโกนเรียก ให้พลเมืองดีเนี่ยช่วยและพลเมืองดีครับสามารถควบคุมตัวได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวดูภาพกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเอามาเตือนภัยร้านทองหน่อย แต่งตัวดีนะครับ ทำทีครับว่า มาขอเลือกซื้อทองคำ กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพผู้ก่อเหตุคือว่าทำทีมาเลือกซื้อทองคำที่ร้านนี้ฮะวิ่งไปแล้วฮะ ร้านทองรุ่งโรจน์เขตเทศบาลตำบลธาตุพนม เยื้องกับวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จากนั้นครับชิงทองคำ5เส้นเนี่ยน้ำหนักเส้นละ1บาทรวม5บาท มูลค่าประมาณ 150,000 บาทหลบหนีไป นายกิตพรมนฤพรพิพัฒน์อายุ65ปีเจ้าของร้านบอกว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ยได้อยู่หน้าร้านกับลูกสาวครับก็คือนางสาว ณัฐิยานฤพรพิพัฒน์อายุ30ปี ก็มีชายคนหนึ่งแล้วครับแฝงตัวมาเป็นลูกค้า โดยขอดูสร้อยคอทองคำกับทางร้าน น้ำหนักเส้นละประมาณ1บาท แล้วทำทีเป็นขอดูทองลายนั้นลายนี้อยู่ ทางร้านเนี่ยก็หยิบมาให้ดูนะครับ5เส้นด้วยกัน ขณะที่เหลียวไปจัดทองอยู่ที่ในตู้โชว์นิดเดียวเองนะฮะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยอาศัยจังหวะกวาดเอาสร้อยคอทองคำทั้ง5เส้น พยายามวิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์จอดอยู่ที่หน้าร้านหลบหนี แต่ว่าตะโกนเรียกพลเมืองดีนะครับ แล้วพลเมืองดีเนี่ย ที่อยู่ใกล้ร้านก็ช่วยกันจับกุมตัวเอาไว้ได้ ทราบต่อมาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ผู้ต้องหาอายุ 43 ปีค่ะ อยู่ในชุมชนบ้านหัวดอน ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีค่ะ ก็ทราบว่ารถจักรยานยนต์ที่นำมาใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยนะคะ ถูกยึดเอาไว้เป็นของกลาง เอามาจากญาติ
ครับ
ไปยืมญาติมา
ครับ
ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมติดยาเสพติดด้วย มีประวัติเกี่ยวกับลักทรัพย์มาก่อนนะคะ เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่กี่เดือน สอบสวนเบื้องต้นให้การแบบนี้ ก่อเหตุเพราะว่าต้องการนำเงินไปใช้จ่าย แล้วก็ยอมรับค่ะคุณผู้ชมบอกว่าจะนำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพนะคะตำรวจก็จะได้เพิ่มมาตรการเข้มข้น แล้วก็แจ้งไปยังผู้ประกอบการให้เข้มงวดตรวจสอบป้องกันกันมากขึ้น พร้อมกับเดี๋ยวจะจัดสายตรวจค่ะ เข้ามาดูแลพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย
โอ้ นี่ขนาดร้านทองร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับลองสังเกตนะ มีลูกกรงเลยนะ แต่ว่าทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยก็แฝงตัวมาไง นะครับมาเป็น ลูกค้าแต่งตัวดูภูมิฐานดีด้วยนะครับ ทางเจ้าของเองก็เอาให้ดูไม่เยอะหรอกนะฮะ แต่นี่คว้าไปหมดเลยนะครับ แหมชื่นชมด้วยนะครับพลเมืองดีเนี่ยสามารถที่จะจับกุมเอาไว้ได้